สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณตีครับ
สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกระโดดสู่ดวงดาวกับผมกิรติอนันต์สวรรณชัย รายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ และก็ข้างๆผมวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากทีมนะครับผู้บริหารนะครับที่จะคอยดูแลหัวใจนะครับของทุกท่านนะครับจาก Synergy นะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับเริ่มต้นขึ้นจากสาวสวยของเราครับตรงกลางนี่ครับ
ค่ะ ชื่ออชิรยาวรวุฒินะคะ บางคนก็เรียกสั้นๆก็คือเรียกยุ้ยค่ะ จำง่ายๆค่ะ
คุณยุ้ยนะครับนะครับแล้วก็ด้านข้าง
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ผมหนุ่มหล่อท่านนั้นครับ
ครับผมสุชัยศรีพงษ์พันกุลครับชื่อเตี๋ยครับชื่อเล่นครับ
นะครับคุณสุชัย
ครับ
นะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่นะครับให้เกียรติเข้ามาในรายการของกระโดดสู่ดวงดาวนะครับจับพลัดจับผลูยังไงนะครับถึงเข้ามาสู่องค์กรใหญ่ๆองค์กรดีๆอย่าง Synergy เนี่ยครับคุณยุ้ยครับ
อ๋อค่ะ ก็คืออยากดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็คนรอบข้าง
อือฮึ
อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี ก็เลยเขาเรียกว่าสรรหาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีมาตลอดจนมาเจอซินิจี้เนี่ยค่ะ
อืม อือฮึ
ก็เลยประทับใจแล้วก็เลยเข้ามาสู่ในครอบครัวซินิจี้ค่ะ
เป็นครอบครัวที่น่ารักมากนะครับเข้ามา
น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากค่ะ
รู้สึกอบอุ่นทันทีนะครับรู้สึกทุกคนเป็นกันเองยิ้มแย้มแจ่มใสและข้อสำคัญหน้าใสๆกันทุกคนเลย
ค่ะใช่
ครับ
นะครับคุณสุชัยครับนะครับจับพลัดจับผลูยังไงถึงเข้ามาสู่องค์กรดีๆอย่างนี้ครับ
ครับก็เมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะว่าตอนสมัยเป็นผู้บริหารอยู่ที่เซ็นทรัลเนี่ยอ้วนครับน้ำหนักร้อยกว่ากิโลแล้วก็
ฮะ
ครับ
ฟังผิดไหมคุณยุ้ย
เออ
ไม่ไม่ผิดค่ะ
ไม่ไม่
หนึ่ง
ไม่ผิด
ผิดครับ
ร้อยกว่ากิโลแล้ว
ครับร้อยสามฮะปัจจุบันเลยหกสิบสามฮะลดไปสี่สิบสี่สิบ
ห้าสิบ
สี่
กิโลครับ
สี่สิบกิโล
ครับ
ว้าวสุดยอด
ครับ
หลังไมค์มาบอกกันบ้างนะ
ครับครับอ่า
นะครับกับที่นี่ครับต่อเลยครับ
แล้วก็พอสุขภาพไม่ค่อยดีเพราะเป็นผู้บริหารบริษัทเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองน้ำหนักเยอะแล้วก็หลอดเลือดตีบอะครับไขมันตีบในเส้นเลือดก็ได้ใช้สินค้าเมื่อแปดปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน
ครับ อืม อื
สุขภาพดีขึ้นมากเลยครับ
ม อ่านะครับ
แล้วก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเออเราก็น่าจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยในเมื่อตัวเราเองเราก็ปลอดภัยแล้ว
อ๋อ
อ่านะครับ
โอ้โหสังเกตว่าเดินเข้ามาที่นี่นะครับหน้าตาสวยๆใสๆกันทุกคนนะครับเปล่งปลั่งกันทุกคนพูดถึงว่าเปล่งปลั่งรู้นึกถึงเด็กๆอะ
ใช่ค่ะ สดใส
อ๋อครับ
คุณยุ้ยตอนเด็กๆอยู่ที่ไหนอะ
อ่าเด็กๆอยู่ๆเป็นคนสุพรรณบุรีค่ะอำเภออู่ทองค่ะเขาเรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำอยู่ที่สุพรรณบุรี
ครับ ชอบจังเลยคำนี้อูข้าวอูน้ำ
ส่วนนั้น
<laughs> ครับ
ค่ะก็เด็กๆก็อยู่ที่นั่นมาแล้วก็พอจบเขาเรียกว่าจบป หก แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นบ้านนอกเข้ากรุงตอนมหนึ่งมาเรียนต่อมหนึ่งที่กรุงเทพ
อืมนะครับเริ่มมาใช้ชีวิตในเมืองกรุงเนี่ยตอนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มหนึ่งนี่เอง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วคุณสุชัยล่ะครับ
อ๋อผมเป็นคนสุราษฎร์ธานีครับอยู่อำเภอบ้านนาสารอำเภอที่มีเงาะโรงเรียนอร่อยอร่อยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ที่สุราษฎร์ก็จะมีเกาะสมุยที่น่าเที่ยวแล้วก็มีสวนโมกข์ครับของท่านพุทธทาสครับก็เรียนเชิญครับ
ผม ผมผมเคยไปเกาะสมุยติดใจอยากไปบ่อยๆเลยเนี่ยนะครับมีเงาะอร่อยด้วยนะที่สุราษฎร์ธานี
อ๋อครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นะครับคุณยุ้ยครับในในไหนพูดถึงนะครับชีวิตเข้ามาถึงชีวิตนิดนึงเนาะนะครับคุณยุ้ยคิดยังไงนะครับเนื่องจากอ่าผมก็เป็นเด็กจากต่างจังหวัดเวลาไปเรียนต่างจังหวัดเนี่ยไปถึงโรงเรียนเนี่ยเรามีความรู้สึกมันสบายอากาศมันก็ดีนะครับเมื่อนึกถึงเด็กในกรุงเทพที่เขาต้องตื่นตีห้ากลับบ้าน
ค่ะได้ค่ะ
สองทุ่มนะครับคุณคุณยุ้ยคิดยังไงครับ
คือชีวิตเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมต่างกันนะคะคือสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในต่างจังหวัดกับ
ครับ ครับ
คือเป็นสิ่งแวดล้อมที่สดใสอากาศดีสดชื่นแล้วก็คนที่อยู่ต่างจังหวัดคือทุกคนจะมีความจริงใจนะคะแล้วก็ดูแลกันเป็นอย่างดีแต่พอมาอยู่ในสังคมเมืองเนี่ยทุกคนคือต่างแข่งขันกันแข่งขันตั้งแต่ต้นคือเรื่องเวลาเรื่องอาชีพนะคะ
เออ ครับ ครับ เออ ครับ ครับ อืม อือฮึ ครับ
รวมทั้งอากาศด้วยสังคมมันก็เลยต่างกันเรามองว่า
ครับ เออ
อยู่ในกรุงเทพเราจะอึดอัดนิดนึงนะคะใช่ค่ะแต่ว่าบางครั้งมันเขาเรียกว่ามันจำเป็นเพราะว่าสิ่งที่อะไรที่เราต้องงานที่เราต้องทำมันอยู่ในเมืองกรุงมันก็เลยจำเป็นใช่
ใช่ไหม เออ มันเป็นเมืองแห่งธุรกิจอะเนาะ
ใช่ค่ะก็เลยต้องเข้ามาอยู่ตรงนี้
เออ อะฮะ ๆ นะครับ แล้วคุณสุชัยครับ นะครับ ในช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ นะครับจริงๆแล้วด
สมัยกรุงเทพใหม่
อ่า ดำรงชีวิตส่วนใหญ่แล้วอยู่ อยู่ในเมืองกรุงอยู่แล้ว
ๆอ๋อครับ
นะครับ ทีนี้ต้องย้อนกลับไปถามว่า คิดยังไงนะครับกับเวลาเราเห็นน้อง ๆ น้อง ๆ ต่างจังหวัดเนี่ย เดินไปโรงเรียนนะครับก็สบาย ๆ แต่ว่าเราต้องตื่นตี ห้า อย่างเงี้ยครับ <chuckles>
อ๋อครับ ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงสำหรับเด็กในกรุงเทพในต่างจังหวัดเขาสบายอากาศดีครับรถไม่ติดส่วนกรุงเทพนี้ต้องวางแผนชีวิต
ครับ ครับ เออ อะฮะ
มากนะในเรื่องการเดินทาง
อะฮะ
หรือไม่ก็ต้องไปหาที่ที่พักอยู่ใกล้ที่ทำงานหรือโรงเรียนเลยครับอันนั้นเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดครับ
ใช่ไหม <laughs> นะครับ นะครับ มองไปรอบ ๆ เนี่ยเราจะเห็นโลโก้รูปหัวใจทั้งหมดเลย
ค่ะใช่
ครับ
นะครับ คุณสุชัยก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับ ใครดูแลหัวใจไหมครับ ตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่น หรือว่าเราแอบไปดูแลหัวใจใครไหมครับ <chuckles>
อ๋อก็มีเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกันก็ตั้งแต่สมัยมศห้าครับตอนรุ่นผมนี่เป็นรุ่นมศนะ
มศ. นะท่านผู้ชม
มศห้าก็มีเพื่อนครับซึ่งดูแลผมก็ดูแลเขาเขาก็ดูแลผม
<laughs> ครับ ครับ
ดูแลตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามฮะจนถึงปัจจุบันนะครับ
อื
อ่าก็ได้ได้ได้มาใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็มีบุตรด้วยกันครับ
ม นะครับ
ก็ดูแลกันมาตลอดครับ
ถือว่าได้เป็นความสุขของชีวิตนะ นะครับคุณสุชัยนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ไปดูแลหัวใจนะครับ นอกจากนะครับจะเป็นภรรยาแล้วยังมีลูก ๆ ด้วยที่ต้องคอยดู ดูแลหัวใจ คุณยุ้ยล่ะ แอบเข้ามามุมนี้เลย
ด้วยเหรอ ค่ะคือต้องบอกเลยตั้งแต่สมัยเด็กๆมาคือเราถูกเลี้ยงเหมือนอยู่ในกรอบนะคะก็คือพอมาอยู่อยู่ต่างจังหวัดนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะไม่มีอยู่แล้ว
<laughs> ครับ ครับ
เข้ามาในกรุงเทพนี่พอมัธยมต้นก็แทบไม่มีเลยมาได้ตอนแบบเขาเริ่มมีการดูแลหัวใจบ้างตอนปลายนิดๆค่ะแต่หลังจากนั้นก็หยุดไปมาอีกทีก็คือตอนเรียนมหาลัยเลย
อ๋อ อา อะ
ค่ะถึงจะได้มีการดูแลหัวใจต่อเนื่อง
ฮะๆ อือฮึ
อันนี้เป็นหัวใจส่วนหนึ่งนะคะ <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าหัวใจของเรามันมีหลายห้องถูกไหม
<laughs> เรียกว่า ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะอันนี้มันเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราดูแต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกหัวใจของสุขภาพมาแหละอันนี้บางทีเราไม่ค่อยได้ดูแล
<laughs> อืม ใช่ไหมครับนะครับ
แต่อันนี้คือสิ่งสำคัญ
เมื่อกี้เราเข้าไปถึงนะครับในหัวใจของเรื่องความรักแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
นะครับทีนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอาหัวใจจริง
ใช่
ๆ เลยนะครับ
ครับ
ที่มันเต้นตุบ ๆ ๆ ๆ นะครับ สูบฉีดกันทุกวันเนี่ยครับ นะครับ คุณสุชัยนะครับ นะครับ นึกถึงคำว่าหัวใจเกี่ยวกับสุขภาพยังไงในฐานะนะครับผู้มีประสบการณ์ตรงนะครับ ที่เป็น เป็นโรคหัวใจใช่ไหมครับตอนนั้น
ครับ
นะครับ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งครับ
ก็คือ สมัยที่ผมมีปัญหา เมื่อหลายปีที่แล้วตอนนั้นก็เป็นผู้บริหารอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่แห่งหนึ่งในเมืองไทยนะครับ เอ่อผมว่าสาเหตุหลักตอนนั้นเนี่ยเพราะเราประมาทครับเพราะว่าเราคิดว่าเราแข็งแรงเพราะฉะนั้นอาหารการกินนี่ส่วนใหญ่
อืม
เลขาหรือน้องๆที่ทำงานอยู่ที่บริษัทด้วยกันเขาก็ซื้อ อาหารฟาสต์ฟู้ดจากในศูนย์การค้ามาให้ทาน
oho แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยครับนะครับที่มันมีแป้งแป้งมันๆนะครับหมูป้องหมูปิ้งข้างล่าง
ทุกวันครับ อ่าแฮมเบอร์เกอร์ ใช่มันๆทอดๆทุกอย่างแล้วก็รวมแม้กระทั่งพวกไอ้แมคโดนัลล์พวกอะไรทุกอย่างรวมทั้งสมัย
คุณ ครับ ครับ อ่าฮะ
อืม
นั้นนี่น้องเขาให้ทานโค้กวันละสามลิตรอะครับ
โอ้
ทุกวัน
ผมฟังผิดหรือเปล่าสามแก้วหรือสามลิตร
เอา สามลิตรครับแล้วก็ก่อนกลับบ้านตกเย็นจะต้องสั่งเซเว่นเซ่นมาให้กินทุกวันครับ
โอ้ อ๋อ
นั่นคือการใช้ชีวิตที่ต้องถือว่าตามกระแส
อ่า
ก็เหมือนกับคนทั่วไปแต่ผลลัพธ์มันก็เกิดว่าภายในหนึ่งปีถัดมาครับ
อ่า อ่าอ่าฮะ โอ้
น้ำหนักก็ขึ้นมาเป็นร้อยกว่ากิโล
หนึ่งร้อยกว่ากิโล
หนึ่งร้อยสามกิโลครับ อ้วนมาก
คุณยุ้ยฟังผิดหรือเปล่าหนึ่งร้อยสามกิโล
หนึ่งร้อยสามกิโลครับ
โอ้ว้าว
ครับตอนนั้นก็เริ่มไม่ค่อยดีเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็จะเจ็บหน้าอกทุกวันฮะ
อ่า
แน่นหน้าอก
อืม
แล้วช่วงนั้นพอดีเนี่ยแฟนก็กำลังจะมีลูกคนโตละอ่า
มีน้องอืมอืมอืม
ก็เลยแฟนก็เลยบอกว่าน่าเป็นห่วงเนาะเพราะว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยลูกเราอาจจะเป็นกำพร้า
อืม อืมอืม
ก็ด้วยด้วยคำพูดของแฟนนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจครับ
ครับ อ่าอ่าฮะ
ทำให้เรารีบรีบไปดูแลตัวเองทันทีเพราะมันมีปัญหาถึงหัวใจละก็ปรึกษาคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าต้องรีบเปลี่ยนพฤติกรรมกินอาหาร
อืม อืม อืมอืม
ผมก็เปลี่ยนพฤติกรรมกินอาหารนะก็มาทานอาหารแบบแนวชีวจิตก็ไปปรึกษาดรสาธิตเลย
แนวชีวจิตเลยนะครับอ๋อ
ชีวจิตก็คือของดรสาธิตอินทรคำแหง
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็ใช้สินค้าของซินิจี้มาดูแลหัวใจครับเขาใช้ชุดดีท็อกอะฮะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่าก็ดีท็อกตัวเองทั้งระบบเลยก็ผ่านไปแปดเดือนครับ
อ๋อ อ่า
ก็ทุกอย่างก็กลับมาสู่ภาวะปกติ ซึ่งคุณหมอที่โรงพยาบาลตกใจมากเลยว่าน้ำหนักสามารถที่จะลดลงไปได้เนี่ยจากหนึ่งร้อยสามเหลือหกสิบสาม
อ๋อ ครับ หนึ่งร้อยสามเหลือหกสิบสามหายไป
เหลือหกสิบสามกิโล สี่สิบกิโล
ว้าว
โดยที่โดยที่ยังทาน
มหัศจรรย์
โดยที่ยังทานอาหารปกตินะแต่ทานข้าวกล้อง
อ๋อ
อ่านะครับแล้วก็ออกกำลังกายด้วยว่ายน้ำด้วยอะไรด้วยเนี่ย
อ๋ออ๋อ เออ
ก็ไปเช็คหลังจากแปดเดือนถัดมาเนี่ยคุณหมอบอกว่าทุกอย่างเนี่ยปกติ
อ๋อ อืม
แล้วก็ดีขึ้นมากคุณหมอยังชมเลยครับ
ครับ
คุณหมอเลยบอกว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายเนี่ยไปทำอะไรมา
อ่า
เนี่ยจนจนปัจจุบันนี้คุณหมอก็เป็นลูกค้าครับ
อ่าฮะ อ๋อ
<laughs> เพราะคุณหมอก็เป็นโรคหัวใจและทานยามานานแล้ว
นะครับ อ๋ออ๋อ
ทานยาที่เป็นยาเคมีอะครับ
หมายความว่าคุณหมอที่ดูแลเรื่องโรคหัวใจให้กับคุณซาคุณสุชัยตอนนี้นะครับก็เข้ามานะครับให้คุณสุชัยดูแล
ที่ดูแลครับ ดูแลตัวเราอยู่ครับ ครับ มาเป็น ถูกถูกครับ
ว้า
ค่ะสลับกันดูแล
ไม่อยากเชื่อนะครับตอนนี้เราดูแลหมอ
ครับ เราดูแลครับซึ่งซึ่งท่านก็อายุมากแล้วก็ถือว่าตอบแทนบุญคุณเพราะเขาก็ดูแลเรา
โอ้โซเป็นความมหัศจรรย์ ครับ ครับ
ซึ่งผมเองผมก็ต้องขอบคุณนะครับทางผลิตภัณฑ์ซินิจี้ถือว่าช่วยชีวิตอันนี้ช่วยชีวิตจริงๆ
ครับ เยี่ยมครับ
เลยเป็นสาเหตุต่อมาว่าผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญด้วย
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่า เราควรจะต้องไปช่วยคนอื่นต่อ
อ๋อเออ
มันเหมือนกับว่าเราได้รับโอกาสแล้ว
อะฮะ
เราก็กลับไปช่วยเขาให้แบ่งเวลาตอนนั้นผมก็ยังเป็นผู้บริหารอยู่ประมาณห้าหกบริษัทนะฮะ
ครับ อ๋อ อะฮะ
ก็แบ่งเวลาวันละสองสามชั่วโมงเราก็มีเครื่องมือตรวจนะครับก็ไป
อา อะฮะ ครับ
check up ให้เขาไปดูแลเขา
ครับครับ
ทำให้เขารู้ตัวก่อน
ครับ
ก็ปัจจุบันก็ดูแลมาประมาณห้าหกพันชีวิตนะครับ ในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับที่ผ่านมา
โอ้ ถือว่าได้บุญเยอะเลย
อืม
ครับ
นะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
คุณยุ้ยล่ะครับ นะครับ มีประสบการณ์ตรงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนะครับ หัวใจของเรายังไงบ้างไหม หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของเราครับ
ค่ะคือยุ้ยตัวยุ้ยเองอะโอเคในเรื่องหัวใจคือเป็นโรคหัวใจเนี่ยไม่ได้เป็นแต่ว่าคือเราเป็นคนที่รูปร่างใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมีปัญหาด้านอื่นในเรื่องของข้อเข่าเรื่องอะไรบ้างแล้วก็พอน้ำหนัก
อือฮึ ครับ อื ม อืม ตามมาเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช
ทั้งข้อเข่านะ
่
เข่าการอักเสบ
ครับทั้งโอ้ความเจ็บปวดนะครับ อันนี้ก็ข้อต่อครับ
ใช่ พอน้ำหนักเราเยอะเนี่ยก็เขาเรียกว่าใกล้เคียงเกือบหัวใจแล้วแหละเพราะว่าเราเดินขึ้นบันไดแล้วพวกนี้เราจะเหนื่อยง่ายกว่าคนอื่น
ครับ ครับ
อืม
เขา
เจ็บไหมครับตอนนี้?
เออคือหัวเข่าอาจจะเจ็บเพราะเราใช้เราจะเจ็บ
โอ้
ใช่
แล้วก็เวลาเรา
นะครับ
รับน้ำหนักเยอะ
เดิน ใช่แล้วเวลาเราเดินขึ้นบันไดนะเราจะเหนื่อยเร็ว
เออ อ๋อ
เราจะเหนื่อยเร็วเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งนี้เอ๊ะเราจะต้องทำยังไงบ้างเพราะว่า
อะฮะ อืม
ถามว่าตามโครงสร้างเราล่ะ
ครับ
บรรพบุรุษเขาเรียกว่าเป็นคนคนโบราณ
อา
รูปร่างใหญ่
คือใหญ่อยู่แล้ว
อา
กระดูกใหญ่
รูปร่างใหญ่อยู่แล้ว
อะฮะ
กระดูกเบอร์ใหญ่
นะครับ อือฮึ
อ่าใช่เราก็เลยพอนี้เราก็เอ๊ะหาผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างมาแล้วคืออันไหนที่เขาว่าดี
ทำยังไงเนาะมันถึงจะดีใช่ไหม?
ใช่มันถึงจะดีขึ้นมันจะแก้เขาเรียกว่าแก้ปัญหาของเราได้
เออ อา อะฮะ
อ่าเราก็เขาเรียกว่าเราก็ศึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆจนได้มาเจอของที่เนี่ยค่ะก็คือตัวหลักเลยก็คือตัวโปรจีนายที่ยุ้ยทานตัวแรกเลย
ครับ ครับ อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ เอาฟังไม่ทัน
โปรอาร์จีนาย
Pro Arginine ผมออกเสียงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถูกครับถูกครับถูกครับ
Pro Arginine
ถูกต้องค่ะ
อ๋ออะฮะ มันเป็นยังไงอะครับคุณยุ้ยขยายความนิดหนึ่ง
ตัวนี้โปรจีนายเนี่ยคือเขาจะดูแลในส่วนของเขาเรียกว่าตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าไนตริกออกไซด์
ครับ
ที่ได้รับในส่วนของรางวัลโนเบลด้วย
ครับ
นะคะ
โอ้ ได้รับรางวัลโนเบิลด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้
ตัวนี้ค่ะเพราะ
มีขายในไทยด้วย
ค่ะ
มีมีมี
มี
โอ้
ครับ
ที่เนี่ยแหละค่ะของบริษัทซินจี้
โอ้ว้าว
ครับ
ที่เดียวเลยที่สามารถใช่เพราะจริงๆในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้เขาเรียกว่ารักษาคนที่เป็นโรคหัวใจด้วย
โอ้สุดยอดครับ
อ่าใช้รักษา
ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเข้าในเมืองไทยก็คือในเรื่องของ
อืม อือฮึ
ให้เป็นอาหารเสริม
กฎหมาย
อืม
แทน
อืม
อือฮึ อือฮึ
ค่ะพอเราทานแล้วเนี่ยคือหนึ่งข้อเข่าของเราดีขึ้นแล้วเวลาเราเดินขึ้นบันไดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ความเหนื่อยของเราคือลดลงค่อยๆลดลงเราทานแบบ
ครับ
อ๋อ
ต่อเนื่องนะคะ
เมื่อก่อนนี้เดินขึ้นบันได หนึ่ง มี มีปัญหาเรื่องข้อต่อ สองก็คือมันหอบ
ใช่
อ่ามันหอบถูก
มันหอบใช่
นะครับมัน
ต้องถูกต้องครับ
ต้อง
นะครับ ตอนนี้นะครับดีขึ้น
ตอนนี้ดีขึ้นเอาเป็นว่าประสบการณ์ตรงเมื่อไม่ไม่นานเมื่อสองเดือนที่แล้วเลยคองคอร์ดทำงานที่นู่น
อือฮึ
ครับ
ครับ
ไฟไหม้อยู่ชั้นยี่สิบใช่
เออ มันจะมีไฟไหม้ อ๋อ อยู่ในนั้นด้วย
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยโอ้โห
โอ้โฮประสบการณ์ตรง
ตื่นเต้นมากประสบการณ์ตรงพอปุ๊บเขาบอกให้ลงเรายังคิดว่าเขาซ้อมชั้นยี่สิบค่ะ
<laughs> ชั้นอะไร?
ชั้นยี่สิบ
ยี่สิบ
ไม่เวลาไฟไหม้ลิฟต์มันจะหยุดทันทีมัน
ถูกก็ต้อง
ถูกต้อง
มันใช้ไม่ได้
ต้องลงทาง
ใช่
เลยครับ
หนีไฟ
ไม่ได้ก็ลงบันไดหนีไฟค่ะ
ลงทางหนีไฟอย่างเดียว
ลงไปนี่โอ้โห
โอ้ <laughs> ครับ
ตื่นเต้นมาก <coughs> เขาเรียกว่าเด็กๆที่อายุน้อยกว่าเราลงไปนี่คือหอบเลยอะ
เออ อ๋อ
ลงไม่ว่า
อา
น้องลืมของที่ออฟฟิศถ้าไม่ขึ้นไปเอาของคือเอาคือกลับบ้านไม่ได้
ต้องวิ่งกลับขึ้นไป
สำคัญ
สำคัญต้องเดินขึ้นไปชั้นยี่สิบ
นะครับ ลงมา ยี่สิบ ชั้น
ใช่
ขาขึ้นนี่แหละ
ขึ้นยี่สิบชั้นน้องเขาเห็นว่า
ก็ของสู้ๆเลยครับ <chuckles>
น้องเขาเห็นว่าเราอายุมากกว่าเขาไงเพราะเขายี่สิบกว่าๆเขาบอกพี่ไม่ต้องขึ้นหรอกเดี๋ยวหนูขึ้นเอง
อา อา อา
บอกไม่เป็นไรเพราะเธอเป็นแต่ผู้หญิงพี่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ว่าพี่อายุมากกว่า
ครับ ครับ อ้อ
คือเราดูแลน้องๆไงเราก็เลยบอกไม่เป็นไรพี่ขึ้นด้วย
ครับ อา อะฮะ
พอสรุปแล้วขึ้นไปได้ห้าชั้นน้องๆนี่แทบเขาเรียกว่าแทบจะคลานแล้วคือมันเข้าไปมันอากาศมันไม่มีใช่ไหม
ครับ ยี่สิบ ชั้น
นั่นแหละค่อยๆ
ประกอบไปด้วยมีควันด้วยนะ นะครับ เพราะมัน
ใช่
มันเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ
ขึ้นไปถึงชั้นยี่สิบเขาบอกว่าคือน้องน้องๆนี่เขาไม่ไหวตั้งแต่ชั้นสิบแล้วไงแต่เราอะยังสบายอยู่เพราะเราเดินไปเขาบอกว่าโอ้โหคิดผิดแล้วที่บอกว่าให้พี่ยุ้ยอยู่จริงๆพวกเราน่าจะอยู่ข้างล่างมากกว่าพี่ยุ้ย
อาอะฮะ อ๋อ
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
<laughs> น้องเริ่มกินแรงนะครับ
อ่าใช่ก็บอกอันเนี้ยแหละบอกแล้วให้ทานผลิตภัณฑ์เพราะว่ามันจะช่วยเราได้อันนี้คือที่เห็นชัดเจนเลยขึ้นไปชั้นยี่สิบนี่โอเคเลย
เออ อะ ฮะ อ๋อ อะ
อันนี้ประสบการณ์ตรงแบบสดๆร้อนๆ
ฮะๆ ว้าวนะครับนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้บอกยืนยันเลยค่ะ
จากน้องๆนะครับ แม้กระทั่งวัยนะครับที่อายุน้อยกว่าเรานะครับ
ครับ
ความแข็งแรงนะครับในการเดินขึ้นเดินลง ยี่สิบ ชั้นไม่ใช่เรื่อง
โอ้โห
ง่ายครับ
ครับ
แทบขาดใจบอกใช่
<chuckles> ยิ่งกว่าพระพระธาตุดอยสุเทพอีกนะครับ
ถูกถูกครับถูกครับยิ่งอยู่ในภาวะอย่างนั้นเนาะ
เออ
ใช
มันก็จะเครียด่ด้วยครับ
เอออือฮึ นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมครับ นะครับ ทั้งสองท่านยังไม่ ยังไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวท่านจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของนะครับ การไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วผู้ท่านผู้อื่นดียังไงเกิดขึ้น
ค่ะ
อีกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
ค่ะ